อันยัง สวัสดีค่ะ หนูนา Chichi Channel นะคะ วันนี้ก็มีสินค้าจาก WD_BLACK ค่ะนี่นะคะ 2 ชิ้นจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ชิ้นแรกค่ะเป็น WD_BLACK SN850X NVMe SSD นะคะ ชิ้นที่ 2 นะคะ จะเป็นแบบพกพาค่ะ WD_BLACK P40 Game Drive SSD สองชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นั่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เริ่มแกะกันเลยนะคะ ก็จะมีคู่มือ แล้วก็ จะเป็นตัว SSD นี่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ WD_BLACK SN850X เล่นเกมไม่สะดุด latency ต่ำมาก โหลดกราฟิกได้เร็ว กระตุกน้อย มีเทคโนโลยีการวิเคราะห์ การโหลดล่วงหน้า และการจัดการเรื่องความร้อน ที่ทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานไดรฟ์คงที่ เป็นรุ่นใหม่ Gen 4 นะคะสำหรับ speed ความเร็วในการอ่านนะคะ อยู่ที่ 7,300 เมกะไบต์ ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ 6,300 เมกะไบต์ค่ะ รับประกันสินค้ายาวถึง 5 ปี และนี่เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะคะ จะเป็น WD_BLACK P40 ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา unbox กันเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็น USB Type C นะคะ ไว้สำหรับพกพาเก็บเกม จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยมันจะมีหลายขนาดนะคะ1 เท 2 เท 4 เทนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเป็น 2 เทนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ เบา แล้วรู้สึกว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมีไฟ RGB ด้วยนะคะ แล้วก็มันจะสามารถเปลี่ยนไฟแล้วก็เซตค่าต่างๆได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปเซตในโปรแกรมนะคะ รุ่นนี้นะคะ ความเร็วในการอ่าน 2,000 เมกะไบต์ ความเร็วในการเขียน 2,000 เมกะไบต์เช่นกันนะคะ สินค้ารับประกัน 5 ปีเหมือนกันค่ะ WD_BLACK P40 Portable Game Drive SSD ประสิทธิภาพสูง ดีไซน์สวย มีสไตล์ พกเกมไปได้ทุกที่ เดี๋ยวเราจะลองเสียบเข้ากับคอมดูนะคะ เห็นเขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมีไฟ RGB ด้วยดูซิว่าเสียบแล้วเป็นยังไง อุ้ยนี่ค่ะทุกคน ไฟขึ้นแบบนี้เลยเก๋มากนะ เบาแบบเบาหวิวเลย เหมาะสำหรับสาวที่เรียบร้อยแล้วก็อ่อนโยนแบบเรานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ SSD ลงไปในคอมของเรานั่นเอง ก่อนอื่นเนี่ยก็ปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ เราก็จะ ทำการ งัดแงะคอมเราออกมาก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นผู้หญิงเนี่ย ต้องสตรองนะคะ คอมก็ต้องทำเองค่ะ ไม่มีใครช่วย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมกันดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาใน Training whatcity แล้วนะคะ เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เรามากับคนนี้ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโทมัสจีเนียครับ
ไม่ได้เจอเขานานเลยรู้สึกว่าผิวเขาดำๆขึ้นนิดนึงนะคะทุกคน คือวันนี้เนี่ยพี่ก็ได้ไปฝึกมาบ้างแล้วเนาะ อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยพี่จะมาท้าดวลกับโทมัสค่ะ ถ้าใครถึง 5 win ก่อนเนี่ย เอาไปเลย500พี่จะเป็นคนจ่ายให้เขาแค่คนเดียว ถ้าเขาชนะพี่ได้ 5 win เนี่ย เดี๋ยวพี่ให้ไปเลยค่ะ 500 โอเค พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมไหมไม่เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน <laughs> เดี๋ยวขอถามกันว่าไม่ได้เล่นมานานแค่ไหนแล้ว
ไม่ได้เล่นมาไม่ได้แตะมาเป็นเดือนแล้วครับ
จริงเหรอ โม้ปะเนี่ย
ใช่ใช่ครับไม่ได้โมครับไม่ได้โมนานๆจะเล่นที
ไม่ได้โม้นะ คิดว่ามีสิทธิ์ชนะแค่ไหน กี่เปอร์เซ็นต์เต็มร้อย
ดูจากช่อง chichi Channel แล้วผมว่าผมน่าจะสู้ได้อยู่ครับ
ไม่เดี๋ยวเอ็งนี่สาย training เลยไม่ใช่หรอฮะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นแล้วครับเดี๋ยวนี้
ตัวตึงของจีเนียสไม่ใช่หรอ
ผมวางมือแล้วครับพี่เดี๋ยวนี้
เอางี้แล้วกันพี่ชนะเองได้เนี่ยเองไม่ต้องจ่ายเงินแต่เองมีข้อแม้นะว่าเองจะต้องทำอะไรอย่างหนึ่งอะไรก็ได้เดี๋ยวพี่จะบอกอีกทีหนึ่งโอเคปะ
อะไรอ่ะพี่ <laughs> ได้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 มามามา
<laughs> แต่ถ้าเองชนะเนี่ยเองเอาเงินไปเลย500
ได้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 
โอเคพร้อมนะ
มามามาอันนี้เอายัง
เอาจริงนะเอาจริงนะ
เอามาเอาจริงเอาจริงเอาจริง
เอ้ย <laughs> กลัวปะ
มามามา
มา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้องชาย เฮ้ยน้องชาย น้องอุ้ย อ้าว
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอันนี้เอาจริงแล้วครับเนี่ย
เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ตายจะตาย
เอ้ยน้องชาย อืม อืมอืม ใจเย็นใจเย็น ตายแน่นอน
อันนี้ถ้าผมแพ้พี่ที่ผมเลิกเล่นจริงๆเลยนะครับเนี่ย คือผมไม่เล่นละ
<laughs> คุณอาศัยแบบว่าปาดมือซ้ายเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ เฮ้ย3 win แล้วเอาไงน้องชาย <laughs> น้องชายอันนี้คือแบบว่าไม่ได้แกล้งแพ้ใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งเนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยเอาอะไร
เฮ้ยเฮ้ยสี่ตาแล้วเหรอเอาจริง
เฮ้ยพี่ผม
ไอ้มัส <laughs> มัสมัส
ผมอายว่ะเย้ยอายเขาไหมเนี่ย
มัส มัส go on
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เมื่อกี้จะตายแล้วน่ะ ตายแล้วน่ะ มา อันนี้อัน
นี่ไงนี่ไง โอ้โหจริงพี่ก็ไม่ไหวผมอ๋อ
ไม่คืออันเนี้ยคือให้ตาหนึ่งไงเดี๋ยวมันจะแบบน่าเกลียดเกิน
อ๋อ โอเคเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวรู้ว่าของจริงมันต่อจากนี้พี่
รู้เหรอ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องน้องชายอุ้ย เฮ้ย อุ้ย อุ้ยตายแล้ว อุ้ย
พี่อย่าแผ่วเลย
เอ้ยแค่อันเดียว เฮ้ยใจะเย็นนะเว้ยน้อง เฮ้ย
เฮ้ยพี่นะ
เฮ้ย กี่แต้มแล้ววะกี่แต้มแล้ววะ
สี่สาม <laughs>
เออเฮ้ย
พี่นะขนาดคนไม่ได้จับมาเป็นเดือนนะเนี่ย
แบบนี้มันก็จะได้แบบว่าสูสีกันหน่อยใช่ปะ มันจะได้แบบว่าดูไม่รังแกเด็ก
เฮ้ยเอ้าเอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะจบแล้วเหรอนี่คือจบแล้วเหรอ
เอาจบแล้วอ่ะคุณโทมัสคือคุณแพ้น้องเฟย์อ่ะคือยังไงคุณมีความรู้สึกยังไงบ้าง
อะไร <laughs>
ไม่คือเงิน 500อยู่ตรงหน้าคุณไม่อยากได้หรอรู้ไหมว่าทำไมพี่ถึงชนะ
เฮ้ย พี่ได้ ทำไมอ่ะพี่ก็พูดกันดิทำไมอ่ะพี่
เพราะว่าพี่ใช้ SSD ของ WD_BLACK ไง
เฮ้ยพี่ปกติไม่มีใครชนะผมง่ายๆเนี่ย
ถูก ใช่เพราะพี่ใช้ SSD ของ WD_BLACK เรามาดูกันค่ะว่า WD_BLACK P40 นี้จะจุเกมได้เยอะมากขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะนี่นะคะไฟล์เกมตัวอย่างได้เตรียมไว้เนี่ยมีประมาณ30 กิกะไบต์เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะลงได้เร็วขนาดไหน สะดวกรวดเร็วแบบนี้ทีนี้เราก็สามารถที่จะพกเกมไปเล่นได้ทุกที่เลยนะคะโอ้โหทุกคนดูดิโหลดไฟล์เกมแบบเร็วมากมันวิ่งเร็วมากๆเลยอ่ะนี่แหละนะ
อย่างนี้พี่ก็ต้องไม่ผมไม่เอาตังค์นะผมเอาของเขาได้ป่ะ
ไม่ได้ อยากได้ใช่ไหมล่ะสำหรับใครที่อยากได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ทางด้านล่างนะคะก็ไปหาซื้อกันได้นะคะแนะนำเลยค่ะสำหรับชาวเกมเมอร์สตรีมเมอร์สายตัดต่อวิดีโอเนี่ยควรมีเลยนะคะ2รุ่นนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย